คลิปนี้เราอยู่กันกับ Toyota Hilux Travo ตัวหัวเดียวขับ 4 นะครับ คันนี้ก็มีการตกแต่งด้วยนะ ก็อย่างพวกชุดแต่ง เช่น คิ้วล้อ แล้วก็ลงแม็กแต่ง แล้วก็กระจกนี่ไม่เหมือนรถปกติ มีใส่คอกเหล็กมาให้อีกต่างหากนะ ทรงนี้ก็น่าจะขวัญใจชาวออฟโรดหรือว่าขวัญใจอย่างแบบในหัวเจ้าของสวนยาง หรือเจ้าของสวนทุเรียนหรือว่าเกษตรกรหลายคนก็น่าจะถูกใจอยู่นะครับ ก็เอาไว้ใช้บรรทุกหรือว่าไว้ลุยก็หล่อดีนะ คันนี้ก็คือไฟหน้า อันนี้เป็น LED แล้ว แต่ว่าไม่ Full LED นะ ก็คือมีหลอดไส้ โลโก้ Toyota ก็คือแบบนี้เลย ตัวหนังสือกระจังแบบนี้ นี่ขับ4นะครับ 4Tech นะนี่มีคิ้วล้อนะครับ แล้วก็ยางนี่เป็นล้อเลนโซ่ ยางก็เป็นเลนโซ่เช่นกันนะ ก็ล้อเลนโซ่ยางเลนโซ่ อันนี้ไซส์ให้มาไซส์ 20 เลยนะครับแล้วช่วงล่างคันนี้ก็มีการตกแต่งเช่นกันโช้ค Profender กระจกข้างก็จะทรงแบบอย่างกับจะเป็นรถบัสรถใหญ่อะไรแบบนี้นะ ก็เป็นกระจกแต่ง Hilux 2.8 อีกแบบนี้นี่สติ๊กเกอร์รอบคันนะครับ นี่คอกเหล็กดำเนี่ยนะ ส่วนตัวเนี่ยชอบมากเลย แบบเนี้ยลุยๆดี แล้วก็นี่ไฟท้ายนี่เป็นหลอดไส้นะครับ ก็ไม่ Full LED นะแต่กล้องมองหลังอ่ะเขาให้มาแล้วนะครับ นี่ดูด้านท้ายบ้างกับชุดแต่งพวกคอกก็แบบนี้เลยนะครับ บังโคลนแดง GR เห็นไหมให้มาอย่างสุดนะครับ แล้วก็นี่อันนี้จะเป็น accessory ของเขาฝาถังครอบฝาถังของแต่งนะนี่ของแท้สูงนะครับ กับสติ๊กเกอร์ลายรอบคันนะ ก็ข้างนอกนี่ยังรอเลย คือก็น่าจะถูกใจคนที่เป็นสายลุยหรือว่าสายเอาไปใช้งานนะครับ ก็แบบทรงแบบนี้เนี่ยเขาทำไว้ให้ดูนะ ก็น่าจะถูกใจอยู่หล่อๆแบบนี้ พื้นที่ภายในกระบะท้ายอันนี้ก็จะแบบนี้เลยนะครับ ก็พื้นที่เต็มๆนะ ก็ตัวท็อปนี่ก็เป็นตัวตอนเดียวนะครับ ใหญ่อยู่แล้ว มีไฟเบรกมีกล้องโลโก้แบบนี้ มือเปิดท้ายแบบนี้ทนใช้กันชั่วโคตรนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ดูนะ ไม่มีผ่อนแรงใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันเนี้ย แต่แบบทนแน่นอน อันนี้ก็เป็นใส่สลิงนะครับ ใส่สลิงก็ดีอย่างเงียบดี แต่ส่วนตัวชอบบานพับมากกว่า นี่เป็นเหมือนเหล็กพับ2อันมากกว่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะ นี่พื้นที่เต็มๆไปเลยนะครับ กระบะท้ายเต็มๆดูภายในบ้างนะครับ นี่ ภายใน อันนี้ถึงเป็น ตอนเดียวภายในก็ถือว่าก็หลายอย่างใหม่อยู่นะครับ อันนี้ก็แผงประตูนะ นี่กระจกไฟฟ้า แล้วก็มี พวก DPF ด้วยนะครับ ที่วางแก้วเป็นแบบนี้ไม่มีฝาปิดนะ ถ้าปัดฟูลดิจิตอลแบบนี้ แล้วก็นี่ มัลติฟังก์ชัน อันนี้จะโบโบนะครับ ก็พวกตัวท็อปเป็น cruise control นะ นี่จอกลางก็จะเล็กกว่าตัวท็อปนะครับ แบบนี้ แอร์ธรรมดา แต่มีฮีเตอร์ให้ อันนี้ดี แล้วก็โหมดขับ4ก็กดแบบนี้นะครับ นี่ ในการสวิตช์เครื่องบินเลย เกียร์ธรรมดา6 สปีดแบบนี้นะ แล้วก็ฝาปิดเก๊ะจะไม่มีนะครับ ก็เปลือยๆแบบนี้ไปเลย เบาะ ก็คือ จะเป็นเบาะแบบนี้นะ ก็คือแบบ เบาะแยกแบบ60-40 ก็อันนี้ก็คือมี มาอีกหน่อยสำหรับเบาะคนนั่ง ก็แบบสไตล์กระบะตอนเดียว อันพวกนี้ก็จะไม่มี ที่พักแขนนะครับ ก็รุ่นเกียร์ธรรมดาแต่ว่าไม่มีที่พักแขนนะ ก็แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ ที่ power outlet นะครับ แดดเนี่ยมีแบบนี้ แล้วก็พวกสวิตช์ไฟต่างๆที่เก็บแว่น ประมาณนี้ ก็โดยรวมคือถ้าบอกว่าเป็นรถตอนเดียวถือว่าก็ให้มาดีอยู่นะครับ ทั้งภายนอกภายในนะ แล้วก็ขุมพลังก็เป็นดีเซล 2.8 ลิตร 204 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 6 สปีด แรงบิด 420 เกียร์อัตโนมัติแรงบิด 500 นิวตันเมตร ก็แบบสำหรับ สายรถใช้งาน หรือว่าคนเอาไป ลุยไปเที่ยว หรือว่า คนที่เอาไว้ไปบรรทุกจริงๆ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมาก ทั้งความเป็นเจ้าตลาดอย่างโตโยต้า เรื่องเครื่องยนต์ 2.8 ความแรงไม่ต้องห่วง ความประหยัดก็ยังโอเคอยู่ เรื่องความทนทานระบบขับ 4 โตโยต้า เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความทนทาน อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะ ก็คันนี้แต่งมาให้หล่อๆให้มาเสร็จเลยนะครับ กับ travo ตัวหัวเดียวขับ 4 ก็น่าจะถูกใจ แฟนๆชาว ใช้งานหรือว่าชาวเที่ยวนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ